ครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้าง CapturePage กันเลยนะครับ ซึ่งเมนูที่ผมจะ แนะนำเป็นเมนูแรกก็คือการสร้างหน้าหลักก็คือเมนูนี้นะครับหากเราคลิกที่นี่นะครับ ก็คือหน้าตารูปร่างอย่างนี้หน้าหลักของเราก็คือหน้าโดยรวมทั่วไป แต่ส่วนที่จะสร้าง CapturePage นั้นก็คือส่วนด้านล่างนี้นะครับสำหรับท่านที่เป็น ใช้ระบบเป็นแพ็กเกจของเรานะครับ ตั้งแต่ basic ขึ้นไปตรงนี้สามารถสร้างหน้าได้ไม่จำกัดจำนวนนะครับ ในส่วนนี้ แล้วการสร้างนั้นจะสร้างได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับ ว่าการสร้างหน้านั้นจะสร้างได้ยังไง แต่ก่อนจะสร้างเดี๋ยวผมมีอยากจะแนะนำการใช้เมนูทั้งสอง ส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนแรกจะเห็นนะครับจะเป็นหน้าหลักที่แสดงบนเมนูนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือหน้าข้อมูลทั่วไปที่ไม่แสดงบนเมนูนะครับ ซึ่งจะขออธิบายภาพให้เข้าใจอย่างนี้นะครับว่า ตัวระบบเว็บวีวินของเรานั้นพูดจริงๆก็เหมือนการสร้างเว็บไซต์ขึ้นมา1เว็บไซต์ ซึ่งลูกค้าแต่ละคนสามารถมีเว็บไซต์หรือว่าสร้างเว็บไซต์ของตัวเองได้นะครับ แล้วเราสังเกตดูว่าเว็บไซต์แต่ละเว็บไซต์นั้นก็จะมีเมนูต่างๆ ตามที่เนื้อหาของเรามีนะครับ เช่นเมนูหน้าหลัก หน้าสินค้า หน้าผลิตภัณฑ์ หรือว่าหน้าติดต่อเราสามารถสร้างได้เยอะแยะ ซึ่งแต่ละหน้านั้นก็จะมีเมนูอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างเว็บไซต์ระบบหลักของเรานะครับ เมนูด้านบนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่เรียกว่าเมนู นี่คือเมนูที่แสดงบนหน้าหลักนะครับ ถ้าเราสร้างหน้าตรงนี้นะครับ ตรงหน้าหลักที่แสดงเป็นเมนู เมื่อสร้างมาหากเรามีหลายหน้านะครับ มันก็จะมาแสดงด้านบนนี้ ตั้งแต่หน้า Home หรือว่าหน้าอื่นๆที่เราได้เรียงไว้นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือหน้าข้อมูลทั่วไปที่ไม่แสดงบนเมนู หน้านี้ก็จะมี URL ของตัวเองนะครับ เพียงแต่ไม่แสดง บนเมนูในหน้าเว็บไซต์ของเราเท่านั้นเอง แต่ URL นั้นเราสามารถที่จะไปวางเป็นลิงก์โปรโมทหรือลิงก์อื่นๆได้ตามปกตินะครับ เพียงแต่ว่ามันคล้ายๆกับว่าเป็นหน้าที่ซ่อนไว้ คนที่ไม่ได้รับลิงก์ก็ไม่สามารถที่จะดูได้นะครับ โอเคนะครับ การสร้างหน้าก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ทีนี้เราสังเกตดูว่าตรงนี้จะมีอยู่1หน้านะครับสำหรับท่านที่สมัครใช้ฟรี หรือเข้าใช้ระบบครั้งแรกจะมีตรงนี้ให้มา1หน้า ตรงนี้จะเป็นหน้าสำเร็จรูปหน้าตัวอย่างที่ทางระบบได้สร้างไว้ให้นะครับ ทีนี้เราสามารถที่จะเข้าดู หน้า CapturePage ที่เราได้สร้างไว้นะครับ ได้ 3 ช่องทางนะครับ 1 ก็คือตรงลิงก์โปรโมทด้านบนนี้นะครับ สามารถคลิกดูได้เลยนะครับ คลิกก็จะเปิดเป็นหน้าใหม่ขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมครับ ก็จะมีหน้าตัวอย่าง ที่ระบบสร้างไว้ให้เพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ 2 ก็คือคลิกตรงนี้นะครับ ตรงรีวิว นะครับ รีวิวตรงนี้ซึ่งเป็นรูป แว่นขยายตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับก็จะมี หน้าเมนูเปิดขึ้นก็คือดูรีวิวตัวอย่างหน้าที่เราสร้างนะครับเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ และ3นะครับการดูก็คือดูที่ตรงลูกโลกตรงนี้นะครับที่เป็นคำสั่งที่ว่ารีวิวตรงนี้นะครับ ก็กดได้เลย เห็นไหมครับก็จะมีหน้า pop up ขึ้นมาเป็นแท็บเมนูแท็บใหม่ขึ้นมา ก็คือหน้าเดียวกันนะครับแต่ว่าสามารถเข้าดูได้3ช่องทางนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เมื่อเราต้องการที่จะสร้างหน้านะครับ ตัวหน้าตัวอย่างนี้นะครับผมเราสามารถที่จะลบทิ้งไปเลยก็ได้หรือเราจะแก้ไขก็ได้โอเคผมแนะนำว่าให้ลบทิ้งไปเลยก็แล้วกันนะครับ โอเคเราลบทิ้งกดตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือคำสั่งลบนะครับ ยืนยันว่าต้องการลบนะครับ โอเคเรียบร้อยตัวนี้ก็คือตัวนี้น่าจะว่างละ ไม่มีหน้าที่สร้างไว้ทีนี้การสร้างหน้าเราคลิกที่ปุ่มตรงนี้นะครับ เพิ่มหน้านะครับ เมื่อเราคลิกมาหน้าตา รูปแบบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะมีรูปแบบให้เราสร้างนะครับ ก็จะมีหัวข้อนะครับที่แสดงบน title bar นะครับหมวดหมู่ที่เราจะเลือก คำค้นหาหรือว่า keyword ก็คือ keyword ทางธุรกิจของเราที่เราต้องการที่จะวางลงตรงนี้นะครับอาจจะเป็นธุรกิจออนไลน์หาเงินทางเน็ตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เหมาะสมกับธุรกิจของท่านนะครับ ในส่วนนี้ก็คือชื่อที่แสดงบนเมนูก็คือเมนูที่แสดงบนปรากฏบนเว็บไซต์ของเรานั่นเองนะครับ ลิงก์ออกตรงนี้สำคัญนะครับลิงก์ออกระบุค่าตรงนี้หากไม่ต้องการให้หน้านี้แสดงแต่จะลิงก์ไปยัง URL ที่ต้องการ ตรงนี้นะครับผมแนะนำว่า วัตถุประสงค์ของเราก็คือเราต้องการสร้าง Capture Page ดังนั้นตรงนี้ผมไม่อยากให้ใส่ลิงก์ใดๆทั้งสิ้นนะครับอยากให้เราใส่เนื้อหาที่เป็น Capture Page ของเราให้เรียบร้อยส่วนลิงก์ท่านที่ต้องการจะลิงก์ออกไปยัง เว็บไซต์ธุรกิจหลักของท่านเดี๋ยวผมมีอีกเมนูหนึ่งที่ให้ท่านใช้งานได้นะครับแล้วก็จะได้ประโยชน์ทั้งสองทางนะครับโอเคตรงนี้เราก็ว่างไปตรงนี้ผมก็จะใส่หัวข้อว่า เอาเป็นทดสอบนะครับผมอันนี้เป็นทดสอบก็แล้วกัน โอเคเป็นทดสอบนะครับ หมวดหมู่ธุรกิจ keyword ตรงนี้ก็เป็น โอเคงานออนไลน์นะครับ เราสามารถที่จะใส่ได้หลาย keyword นะครับโดยคั่นด้วยเครื่องหมายจุลภาคหรือว่าลูกน้ำตรงนี้นะครับก็คั่นเข้าไปนะครับชื่อที่แสดงบนเมนูผมก็เอาชื่อทดสอบก็แล้วกันนะครับ ส่วนตรงนี้เราว่างไว้นะครับโอเคทีนี้เรามาดูในหน้าการสร้างนะครับเราจะเห็นว่าตรงนี้ก็จะเป็นหน้าคล้ายๆถ้าคนที่เคยสร้างงานใน Word หรือ งานเอกสารต่างๆก็จะมีหน้าตาคล้ายกันนะครับเราสามารถที่จะเลือกฟอนต์ ของตัวหนังสือได้เลือกขนาดได้นะครับตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้นะครับ เพิ่มสีตัวหนังสือได้สีของพื้นหลังของตัวหนังสือได้นะครับ โอเคทีนี้ ส่วนเนื้อหานั้นเราก็เตรียมไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะลอง Copy เนื้อหามา โอเคนะครับผมมีเนื้อหามาแล้วนะครับผมกดเนื้อหามา ผมสามารถที่จะ Copy มาเรียบร้อยนะครับก็กดคลิกขวา ถ้าหากไม่สามารถคลิกขวาวางได้ก็ใช้คำสั่งตัวนี้นะครับกด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็กด V van นี่นะครับ Ctrl ค้างนะครับแล้วก็ V van มันจะเป็นการคำสั่งวางนะครับ โอเคเมื่อวางมาเรียบร้อยนะครับตรงนี้ แล้วก็จัดหน้ามันสักนิดนึงนะครับ โอเคครับทีนี้เราอยากจะเพิ่มขนาดของตัวอักษรเราก็เพิ่มเข้าไปได้นะครับก็เลือกไซส์ เลือกฟอนต์ได้นะครับเพิ่มขนาดได้ ไซส์3ก็แล้วกันนะครับ เป็นเลือกสีนะครับ สีแดงไปเลยโอเค โอเคนะครับนี่สมมุติว่านี่เป็นข้อความใน Capture Page ของเราที่เราต้องการนะครับทีนี้เมื่อเรามีเนื้อหาแล้วเราก็ต้องสร้างฟอร์ม แบบฟอร์มในการรับข้อมูลจากผู้ที่จะมาลงทะเบียนกับเรานะครับฟอร์มรับข้อมูลก็ทำได้ง่ายๆครับสังเกตนะครับด้านบนนี้จะมีฟอร์มสำเร็จรูปอยู่2ฟอร์มนะครับ1ก็คือฟอร์มรับข้อมูลนะครับแล้วก็คลิกซ้ายตรงนี้ครับค้างเลยนะครับแล้วก็ลากลงมาวาง โอเคนะครับ โอเคได้ละฟอร์มตรงนี้นะครับก็เป็นฟอร์มรับข้อมูลของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเซฟดูนะครับ ขั้นตอนในการเซฟเราสามารถเซฟได้2ที่นะครับ ตรงแรกนะครับก็คือตกลงด้านล่างนี้นะครับซึ่งหากเราจะดูตรงนี้จะมีลำดับการแสดงก็คือว่าหากเรามีการสร้างหลายหน้าเราต้องมีการกำหนดนะครับลำดับการแสดง 1 2 3 4 5 ให้เรียบร้อยนะครับไม่นั้นหน้าก็จะวางสลับที่กันมั่วไปหมดนะครับตรงนี้เป็นหน้าแรกโอเคเป็นหน้าของ Capture Page ของเราเราก็ให้แสดงเป็นเลข0นะครับจำนวนก็จะเรียงจากน้อยไปหามากนะครับโอเคนี่เป็น0กดตกลงนะครับก็คือการเซฟ ตกลงเรียบร้อยนะครับโอเค เดี๋ยวเรากลับเข้าไปดูครั้งหนึ่ง แล้วก็ที่ที่2ที่เราสามารถจะเซฟได้นะครับก็คือปุ่มเซฟตรงนี้นะครับ Save Document ตรงนี้ก็สามารถที่จะเซฟได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดู หน้าตาของ Capture Page ที่เราได้สร้างไว้นะครับ เราก็กลับมาที่หน้าหลักนะครับผม แล้วเราก็ลองวิวดูตรงนี้นะครับรีวิวดู เห็นไหมครับ นี่ก็คือ Capture Page ที่เราได้สร้างไว้พร้อมฟอร์มลงทะเบียนตรงนี้นะครับส่วนเนื้อหาตรงนี้นะครับก็ให้ท่านนะ ที่ใช้ระบบของเรานะครับก็ไปจัดสร้างเนื้อหาที่น่าสนใจที่คิดว่าจะตรงกลุ่มเป้าหมายของเรามากที่สุด ส่วนเทคนิคการสร้างเนื้อหา หรือการสร้าง Capture Page การสร้างระบบอีเมลนั้นก็สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจของทางระบบนะครับ Attraction Tool Thailand นะครับก็ไปสามารถติดตามดูได้ก็จะมีเนื้อหามีคำแนะนำต่างๆที่สามารถให้ท่านนำไปใช้ได้นะครับนี่นะก็คือรูปร่างหน้าตาของเรานะครับอันนี้คือเราสร้างเป็น Capture Page 1 หน้านะครับ เห็นไหมครับเมนูด้านบนก็เป็นชื่อที่เราได้ลงไว้เมื่อกี้ผมลงคำว่าทดสอบไว้นะครับก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือแบบฟอร์มที่เราลงมานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราย้อนกลับมาดูที่หน้าหลักอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เราก็กลับไปที่หากเราสร้างแล้วมีการเซฟแล้วเราต้องการกลับไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับแล้วก็ เข้ามาที่ตรงนี้นะครับตรงแก้ไข คลิกเข้ามาดูได้เลยนะครับ โอเคเห็นไหมครับนี่ก็เรียบร้อยง่ายๆครับเราสามารถที่จะสร้าง หน้าหลักของเราได้ขึ้นมาหนึ่งหน้านะครับ ทีนี้บางคนต้องการที่จะให้มีคอมเมนต์ Facebook นะครับเห็นหลายๆคนนะครับมีความต้องการว่าอยากจะให้เพื่อนๆสมาชิกได้แชร์กันได้มีคอมเมนต์กัน ทางระบบก็จัดให้ครับผมมีระบบคอมเมนต์มาให้ด้วยง่ายๆครับคลิกลากตรงคอมเมนต์ตรงนี้ลงมาวางนะครับ วาง ก็ โอเคนะครับ ก็ให้อยู่ใต้ระบบรับลงทะเบียนของเราก็แล้วกันนะครับ วางเรียบร้อยนะครับกดเซฟได้เลย ผมจะเซฟตรงนี้นะครับ โอเคเซฟเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูที่เราสร้างไว้นะครับตอนแรกหน้าตัวนี้ก็จะมีแต่ระบบฟอร์มรับข้อมูลอย่างเดียวนะครับพอเราเปลี่ยนแปลงแก้ไขแล้วเดี๋ยวลอง refresh หน้านี้ดูกดตรงนี้นะครับ refresh หรือว่า F5 นะครับ refresh ก็คือการเรียกหน้านี้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับตอนนี้ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับมีฟอร์มรับข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็มี ให้เราสามารถโพสต์ความคิดเห็นบน Facebook ได้ด้วยนะครับ ซึ่ง เราสามารถที่จะเป็น ให้สมาชิกหรือว่าคนที่สนใจนะครับมาแชร์ ข้อมูลหรือว่าแชร์ความตื่นเต้นตรงนี้นะครับ ไว้บนหน้าเพจของเราได้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการนะครับ ก็เป็นลูกเล่นเสริมเข้ามาให้อีก และท่านสามารถทำได้อย่างง่ายๆนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากเลยแค่ลากมาวางเท่านั้นเองนะครับ โอเคทีนี้เมื่อเราสร้างหน้าตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ให้เราดูตรงนี้นะครับจะมีตรงเมนูด้านบนนี้จะมีแสดงนะครับตรงนี้จะเป็นรูปลูกตานะครับถ้าเราปิดนะครับ ถ้าเราคลิกอีกทีหนึ่งจะเป็นการปิด ปิดเห็นไหมครับก็คือหลับตาไว้เมื่อหลับตาไว้หน้านี้จะไม่แสดงนะครับเราลอง refresh หน้านี้ดู เห็นไหมครับหน้านี้จะไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าเราปิดระบบไว้ดังนั้นสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่ตกใจว่าสร้างหน้าแล้วทำไมหน้าดูไม่ได้หรือเปิดไม่ได้นะครับให้มาคลิกเช็คดูตรงนี้ด้วยนะครับว่ารูปตาตรงนี้เปิดอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าแสดงหรือเปล่า ก็ให้คลิกเปิดนะครับโอเคตรงนี้เปิดเรียบร้อยนะครับ เปิดเรียบร้อยก็สามารถที่จะรีวิวดูได้ครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือการสร้างหน้า CapturePage ของเรานะครับในเมนูหน้าหลักที่แสดงบนเมนูส่วนการสร้างหน้าที่ไม่แสดงบนเมนูนะครับเราก็ ทำได้เช่นเดียวกันครับก็โอเคกดตรงนี้ได้เลยนะครับเพิ่มหน้า เห็นไหมครับก็เหมือนกันนะครับการสร้างจะเหมือนกันเลยเพียงแต่หน้านี้จะไม่แสดงบนเมนูเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ผมลองเอาเป็นว่าหน้าหลักนะครับ แล้วผมก็ Copy ข้อมูลลงมาวางนะครับ คลิกขวาวางหากคลิกขวาไม่ได้ก็กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้นะครับแล้วก็กดปุ่ม V ครับก็จะเป็นการวางเนื้อหานะครับ โอเคครับสมมติว่าตรงนี้ผมวางเนื้อหาไปเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ วางเนื้อหาเรียบร้อยโอเคตัวใหญ่หน่อย ตรงนี้เห็นไหมครับตรงที่ไม่แสดงบนหน้าหลักก็จะไม่มีลำดับให้แสดงนะครับเพราะว่าจะเป็นหน้าที่ซ่อนอยู่นะครับที่ ลูกค้าทั่วไปไม่สามารถที่จะดูได้นอกจากว่าเราเอาลิงก์ตรงนี้ไปโปรโมทนะครับคนที่มีคลิกผ่านลิงก์มาเท่านั้นถึงจะดูหน้านี้ได้นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผมอาจจะเอา ฟอร์มมาวางก็ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับผม ฟอร์มมาวางคอมเมนต์ Facebook มาวาง โอเคก็เซฟเลยนะครับ โอเคเซฟเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับความแตกต่าง หน้าหลักที่แสดงบนเมนูก็จะมีชื่อเมนูที่เราได้ ลงไว้นะครับ ก็จะแสดงจำนวนการอ่าน เปิดใช้งานนะครับแก้ไขรีวิวได้เช่นกันแต่หน้าที่ไม่แสดงบนเมนูนะครับตรงนี้จะเป็น URL นะครับ หากเราต้องการเอา URL นี้ไปโปรโมทเราก็เอาไปวางได้เลยนะครับผม วางได้เลย ทีนี้เราลองมารีวิวดูนะครับ เห็นไหม เราดูก่อนนะครับ ตอนแรกนี่คือหน้าที่แสดงบนเมนูนะครับ ตรงนี้เรามีอยู่หน้าเดียว จะไม่มีไอคอนเมนูด้านบนนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ที่เราได้ทำไว้ ทีนี้ เราลองปิดหน้านี้ไปก่อน เราลองมารีวิวดูนะครับ หน้าที่ไม่แสดงบนเมนูจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็กดดูหน้านี้ได้เลย ก็จะเป็นหน้าลักษณะเดียวกันนะครับผม ที่เราได้สร้างไว้ก็คือหน้านี้ เพียงแต่ว่าหน้านี้นี่ ลูกค้าทั่วไปจะไม่สามารถเห็นได้นะครับ นอกจากเราเอาลิงก์ไปวางเท่านั้นเองนะครับ วัตถุประสงค์ก็คืออาจจะไม่ใช่หน้าหลักที่เราจะไป โปรโมทนะครับ อาจจะเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งที่เราต้องการให้ลูกค้า ได้เห็นเฉพาะบางคน หรือเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนเข้ามาแล้วถึงจะมีสิทธิ์ได้รู้ อาจจะเป็นลิงก์ที่เราไปวางไว้ในระบบจดหมายนะครับ ลิงก์ที่เราเอาไปวางไว้ใน เครื่องมือหรือว่าเป็นระบบจดหมาย training สำหรับนักธุรกิจของเราทีมงานของเราอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค สำหรับเมนูแรกนะครับ หน้าหลักเมนูหน้าหลักตรงนี้นะครับ ก็มีการใช้งานง่ายๆเท่านี้เอง แต่ง่ายๆเท่านี้นะครับ สามารถที่จะสร้างเว็บไซต์ ของคุณเองได้เลย คุณจะสร้างหน้าสัก10หน้า20หน้าก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แต่สำหรับตัวนี้ผมก็จะขออธิบายคร่าวๆเพียงเท่านี้ก่อน สำหรับเมนูถัดไปนะครับ ก็คือการสร้างฟอร์มรับข้อมูลนะครับ สังเกตนะครับ ฟอร์มรับข้อมูลตรงนี้จะมีชื่อและก็อีเมล บางคนอาจจะเพิ่มเติมเบอร์โทรศัพท์หรือ ข้อความอื่นเราก็สามารถที่จะเพิ่มได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปแนะนำวิธีการใช้ นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปแล้วเราไปดูวิธีการใช้เมนูฟอร์มข้อมูลตรงนี้กันนะครับ